สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้นะจะเข้าปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว อีกประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับจะถึงปีใหม่ ช่วงนี้นะมีมือถือปรับลดราคามาค่อนข้างเยอะ วันนี้นะครับทางช่องเรานะจะรวบรวมมือถืองบประมาณ แปดพัน บาทบวกลบนิดหน่อย มาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อ เราจะคัดมา ห้า รุ่น ห้า ยี่ห้อดังนะครับ ที่ดูแล้วราคาปรับลดลงเยอะ และก็สเปคน่าสนใจ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์หรือว่าตะกร้าที่แปะไว้ได้เลย เป็นราคาจาก Shopee ส่วนลดค่อนข้างเยอะ มาครับไปดูรุ่นแรกกันได้เลย ก็มาดูรุ่นแรกที่คัดมาในวันนี้ ก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A สิบเจ็ด ห้า จี ก่อนอื่นนะครับไปดูราคาเปิดตัวกันก่อนเลย รุ่นแรมแปดด้วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนแรมแปด ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูราคา Shopee และก็ส่วนลดล่าสุด รุ่นความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ลดลงเหลือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ส่วนในรุ่นความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาคงเหลือประมาณนะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าลดเป็นพันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูจุดเด่นแรกเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนะ Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอ แปดร้อย นิต จอสวยคมชัดแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนระบบปฏิบัติการนะครับรันมาพร้อมกับ Android สิบห้า ครอบทับด้วย One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ในอนาคตอัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าความปลอดภัยได้อีก หก ปี ในส่วนชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ หน่วยความจำสูงสุดจะอยู่ที่แรมแปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ มีให้เลือก กล้องหลังตัวหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนิ่งแน่นอน มีเลนส์ช่วยอยู่ สอง เลนนะครับ เป็นเลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซล และก็เลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ มาตรฐานกันน้ำกันฝนนะครับ เป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ กันละอองน้ำละอองฝนได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจ ปรับลดราคามาแบบนี้นะครับ น่าซื้อเป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ตะกร้าใต้คลิปได้เลย ในส่วนรุ่นที่สองที่คัดมานะครับ ก็คือเจ้า Oppo A6pro 5G ก็จะมีการแบ่งขายอยู่ที่ สาม หน่วยความจำ แรมหกหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนในรุ่นแรมแปดหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวท็อปสุดนะครับ แรมสิบสองหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคา Shopee ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆเก็บโค้ดส่วนลดได้เลยนะ ราคาปรับลดไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูจุดเด่นที่น่าสนใจทำไมราคาปรับลดไม่ค่อยเยอะ มันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ เป็นมือถือที่เล็กกระทัดรัดนะครับ เครื่องไม่ใหญ่มาก บางเพียง แปด มิลลิเมตร หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ก็จะมาพร้อมกับจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ขอบจอค่อนข้างบางนะครับ พื้นที่จอค่อนข้างเยอะ ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus Refresh หน้าจอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นิต ถึงแม้จอจะไม่ใหญ่มากนะครับ ความคมชัดหน้าจอ ความลื่นไหลใช้ได้เลยนะรุ่นนี้ ในส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ รันมาพร้อมกับ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบห้า ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นชิปที่แรงพอสำหรับการใช้งานนะ เหมาะสมกับราคา กล้องหลังตัวหลักมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ช่วยอีกหนึ่งเลนส์นะครับ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วสูงสุดเลยนะ อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เลย รุ่นนี้ยังมีระบบการกันน้ำกันฝุ่นที่ดีนะครับ ไอ พี หกสิบเก้า ป้องกันการฉีดน้ำตกน้ำจมน้ำได้ ความลึกไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาที และก็มีโครงสร้างที่ดีนะกันกระแทก ทนทานระดับมาตรฐานทางทหารเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนระบบเสียงได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ปรับ volume เสียงสูงสุดได้อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับ ขอบจอบาง แบตทนกันน้ำค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ถ้าชอบก็จัดได้เลยตะกร้าใต้คลิป รุ่นต่อมาก็จะเป็นมือถือจากค่าย vivo นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Vivo วาย สองร้อย ห้า จี ทำไมต้อง วาย สองร้อย ห้า จี มาดูเหตุผลกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะ vivo กำลังเปิดตัวมือถือใหม่เป็น Vivo วาย สามหนึ่ง ห้า จี เกรดราคานะครับใกล้เคียงกันมาก Vivo วาย สองร้อย ห้า จี เปิดตัวมาเกือบ หนึ่ง ปี รุ่นแรมแปดหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่นแรม สิบสอง ความจำเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูราคา Shopee ล่าสุดกันเลยนะครับ รุ่นแรม สิบสอง ความจำเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท บางร้านถูกกว่านี้อีกก็มี เรียกได้ว่าลดราคาค่อนข้างเยอะ สเปคน่าสนใจ มาดูจุดเด่นกันเลยนะครับ จะได้เป็นจอ AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนะ Full เอช ดี Plus Refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่าความสว่างหน้าจอ หนึ่งพันแปดร้อย นิต เรียกได้ว่าได้จอ AMOLED ก็คุ้มนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูในเรื่องระบบปฏิบัติการ รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ในอนาคตอัปเดต Android สิบห้า ได้แน่นอน ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon สี่ Gen สอง แรมเริ่มต้น แปด กิกะไบต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ ความจำเครื่องเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เพื่อนๆไปเลือกจัดได้เลยนะครับ ตามความชอบของเราเลย มาดูสเปคกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ช่วย ultra wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดมากถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย และก็ยังได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะสำหรับรุ่นนี้ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ ที่กล่าวมาทั้งหมดดีหมดนะครับ มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อย่างเดียว ที่ยังสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้ แต่ราคาลดแบบนี้นะครับ สเปคโดยรวมน่าสนใจเป็นอย่างมาก Vivo วาย สองร้อย ห้า จี ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ รุ่นที่ สี่ ที่คัดมาเป็นมือถือจากค่าย Redmi ก็จะเป็นรุ่น Redmi สิบสี่ ห้าจี เปิดตัวมาประมาณ เก้า เดือนถึง สิบ เดือน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แรม สิบสอง ความจำเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ส่วนรุ่นแรม แปด ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาครับมาดูราคา Shopee ล่าสุดกันเลย รุ่นแรม แปด ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก ราคาล่าสุด หกพันเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง ส่วนรุ่นแรม สิบสอง ความจำเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคาลดลงเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง มาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันเลยนะครับ จะได้เป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอสว่างมากถึง สองพันหนึ่งร้อย nit เลยนะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ในอนาคตอัปเดตได้อีกแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆ สี่ ปี ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra พร้อมทั้งระบบระบายความร้อน ในส่วนหน่วยความจำนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกหน่วยความจำเริ่มต้นอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ และก็แรม สิบสอง กิกะไบต์ขึ้นไปได้เลยนะ ถึงจะคุ้มค่า ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลย มาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูป กล้องหลังตัวหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ โอ ไอ เอส กันสั่น มีเลนส์ช่วย ultra wide นะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และก็เลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ถือว่ากล้องจัดมาค่อนข้างครบนะครับ ทั้ง โอ ไอ เอส กันสั่น และก็ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลย แบตเตอรี่นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ อีกอย่างนะครับ รุ่นนี้ยังได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มนะครับ ราคาปรับลดค่อนข้างเยอะ ดีไม่ดีนะครับ สเปคคุ้มค่ากว่ามือถือรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัว มาดูรุ่นสุดท้ายที่คัดมานะครับ เป็นมือถือจากค่าย Honor ก็จะเป็นรุ่น Honor สี่ร้อย Lite ห้าจี เปิดตัวไปเมื่อกลางปีนะครับ เปิดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้เป็นแรม สิบสอง ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาเครื่อง Shopee ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าลดราคามาค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูจุดเด่นที่น่าสนใจ ขอบจอบางสวย ตัวเครื่องบางเบา เป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หน้าจอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus มาดูในส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ รันมาพร้อมกับ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เก้า ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra แรม สิบสอง ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกล้องถ่ายรูป กล้องหลังตัวหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide นะครับ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลเลย แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ มีระบบกันน้ำกันฝุ่นชั่วคราวนะครับ ไอ พี หกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจ ราคาปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าสเปคเกินคุ้มเกินราคาแน่นอน ซื้อมือถือช่วงนี้นะครับ สิ้นปีแล้ว ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ ลิงก์ Shopee เครื่องจริง เครื่องแท้ ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ